ช่วงนี้สนับสนุนโดย Redmoss
ถ้าได้ทานแล้วเนี่ยได้ถึงผิวพรรณ
อื
แล้วก็
ม
ตา
อ่า
นะคะได้ถึงระบบสมอง
ค่ะ
บำรุงสมองได้
บำรุงสมอง
โอ
ด้วย
ด้วยนะคะ
ค่ะ
้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Ping ค่ะ ต้องบอกว่าเป็น News Lady Ping นะคะ ฉากใหม่ต้อนรับปีใหม่นะคะ แน่นอนนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการ Lady Ping ค่ะ คุณจะได้รับนะคะทั้งสุขภาพที่ดีค่ะ คุณจะได้รับทั้งความสวยนะคะ แล้วก็ความสุขตามมาอีกด้วย เรียกได้ว่ามีแต่สิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่อย่างแท้จริงเลยค่ะแต่วันนี้นะคะนอกจากที่จะเปิดนะคะฉากใหม่สตูใหม่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะป้องได้ผู้ร่วมดำเนินรายการอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นเกียรติอย่างสูงเลยค่ะ ท่านนี้เนี่ยนะคะสำหรับหลายคนเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยต้องโอ้โห หลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าโอ้โหทำไมเจอกี่เทปกี่เทปถึงได้สวยขึ้นสวยขึ้น แล้วก็เด็กลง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 เหลือเกิน มีเคล็ดลับอะไรนะคะ ต้อนรับเลยนะคะ ท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยค่ะ คุณเจี๊ยบพัชราพรศรีแก้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้องเจอกันอีกแล้ว
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ new look เลยเพิ่งไปตัดผมมาด้วยคราวนี้เนี่ยโอ้โหจากที่เด็กอยู่แล้วยิ่งเด็กลงไปอีก
จ้ะ
อันนี้จากภายนอกแต่ว่าภายในก็มีวิธีการดูแลด้วยใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ใช่
อืม
พี่ก็ทานสินค้าทุกตัวของสตาร์ซันชาย ไม่ว่าจะเป็นคาราพัส
ค่ะ ค่ะ
อ่าซันสลินเลสมอส
ค่ะ และน้องใหม่อีก
แล้วน้องใหม่ตอนนี้กำลังจะออกซันคอ่ลาสก้าฝากไว้ด้วยนะคะ
นี โอ้โห สินค้าเยอะมาก
เป็นคอลลาเจน
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้แล้วว่าเอ๊ะคอลลาเจนรายละเอียดยังไง แต่ว่าอุบไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้เห็นบอกว่ามีของดีมาฝาก
ใช่ใช่
สุขภาพล้วนๆ และความสวยเนี่ยตามมาอีกเลยแขกรับเชิญของเราวันนี้นี่เป็นยังไงคะพี่เจี๊ยบคะ
ใช่ค่ะ คืออ่าแขกรับเชิญคนนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่บริษัทมาก็สวยขึ้นสวยขึ้นทุกวัน
โอ้
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาเราไปพบกับเธอเลยดีไหม
ค่ะ อ่าต้อนรับเลยนะคะ
อ่า
คุณหญิงค่ะณัตยาภรณ์ธนาคารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะน้องป้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องเรียกคุณหญิงนะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่อหญิงดี่นะ
ใช
มีแต่คนเรียกคุณหญิงคุณหญิง
ใช่ ยังไม่มีใครเรียกคุณนาย
วันนี้ก็
ต้องเปลี่ยนชื่อ
วันนี้ก็แอมไหลก็แอมหน่อยนะคะเพราะว่าค่ะ
เห็นบอกว่าทานสินค้าหลายตัวของบริษัทสตาร์ซันชัยเลย
ขอบคุณมาก ค่ะ ทานหลายตัวนะคะเพราะตั้งแต่อยู่บริษัทสตาร์ซันชัยมานะคะ
ค่ะ
ก็ทานทุกตัวเลยนะ
นี
จ้ะ
คะค่ะ
่
ทานตั้งแต่ซันคาร่า
รุ่นแรก
แล้วก็มาเป็นคาร่าพัท
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วทุกวันนี้เรามีอะไรทานหมดเลยยกเว้นปุ๋ยนะคะ
<laughs>
เพราะว่าทานไม่
ยกเว้นปุ๋ย
ทาน
ได้
ค่ะค่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าทานไม่ได้นะคะ ก็ให้พืชผลไม้แล้วก็ผักทานไปนะ
ค่ะ
ทีนี้
คะ ค่ะ
พี่หญิงทานตัวเลสมอสเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าประทับใจตรงไหน
อื
ค่ะ ตอนนี้นะ
อ่า
ม
คะที่ตัวล่าสุดของเราเลยนะคะ
ได้ข่าวว่าขายดี
ขายดี
ขายดิบ
มาก
มากขายดีมาก
ขายดีมาก ส่ง
ใช่
ค่ะ
ของแทบไม่ทัน
ใช่ใช่
ขายดีมาก
เลย
แล้วก็แพ็คไม่ทันนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยปกตินะคะ เราก็ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านรองก็กับท่านประธานนำสินค้าดีๆมาให้เราอยู่แล้ว
สรรหามาให้
อื
นะคะ
ตลอด
ม
ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าที่ทุกท่านได้ทานหรือว่าได้รู้นะคะของบริษัทเรา
จ้ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเลสมอสตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่
สมองได้
บำรุงสมอง
โอ
ด้วย
ด้วยนะคะ
ค่ะ
้ค่ะ
ผิวพรรณนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะขั้นแรก
ค่ะ คือว่าทานเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
รู้ผลถึงผิวพรรณเลยค่ะ
ผิวพรรณ ใช่ค่ะ ผิวพรรณ
ค่ะ
ผิวพรรณนี้จะผ่องใสมาก
คือถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่มีสุขภาพไม่มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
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 อย่างผู้หญิงก็จะได้ผิวพรรณ
อ่าได้ความสวยความงามมาด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
รอยเหี่ยวย่นเต่งตึงเนี่ยจะดีมาก
อืม
ก็ใต้ตา
เลย
อืม
นะคะ
ใช่
ใต้ตาภายนอกเราก็ทาใบหน้าได้
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีสิวฝ้ากระ
อืมพี่หญิงทาได้ด้วย
ทาได้ค่ะ
คือ
อ่า
นะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ ว่าพอแกะมาข้างในเนี่ยนะคะ ในกล่องของเลสมอสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ
เป็นเม็ด
แล้วก็เป็นเม็ดแบบนี้นะคะจะเป็น
แคปซูลเจล
อ่า softgel นะคะ
ค่ะเป็น softgel
ค่ะ
ซึ่ง softgel อันนี้นะคะ พอแกะมาแล้วเนี่ยพอบีบแล้วเนี่ยเอาเอาอาจจะเอาเข็มเจาะก็ได้
ใช่ค่ะ
เอาเข็มเจาะ
แล้วพอบีบขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอ่าอ่าเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นน้ำมันนะคะ
ใช่ใช่
ก็สามารถทาที่ตรงบริเวณใบหน้าได้
ทำให้อ่าใบหน้าชุ่มชื้น
ใต้ตาใต้ตาเราเนี่ยบางทีเนี่ยเห็นไหมคะมีริ้วรอย
ค่ะ
ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็มีสิวหรือว่ามีกระ
อืม
ค่ะ
อืม
หญิงจะบอกนะคะว่าลูกสาว
ค่ะ
ลูกสาวของหญิงมีมี ตุ่มเนื้อ
กระเนื้อไหมคะ
สิวเนื้อกระเนื้อ
อ่า
กระเนื้อขึ้นใต้ตาของเขา
ค่ะ
ก็เจาะแล้วก็ทาให้ลูก
ค่ะ
ก่อนนอนทุกคืน
ค่ะ
แล้วจะแล้วจะบอกว่าไงนะคะ ตื่นมานะคะเขาเริ่มยุบ
อืม
เพราะผิวของลูกเนี่ยผิวเป็นเป็นผิวที่อ่อนบางมาก
จะบอกว่ากระเนื้อหายากมากนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
วิธีการรักษาอย่างเดียวเนี่ยต้องไปเลเซอร์
เลเซอร์
แล้วเลเซอร์นะทำให้
ใช่
ค่ะ
ผิวหน้าบางอีกแล้วแพ้ โอ้โหอะไรตามมาเยอะ
ใช่
ใช่
เลย
ค่ะ
แต่ไม่อยากให้ลูก
อันนี้ทานแค่ทาแค่เลสมอสแค่นี้เอง
ค่ะ ก็ทาทุกคืนนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ทุกคืนก่อนนอนให้กับลูก
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าลูกเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมคะ
อืม
เป็นอะไรฮะ
อ่าขี้กาก จะบอกว่าขี้กากได้ด้วยค่ะ
<laughs> อ่า
อืม
ขี้กากเพราะว่า
มันเหมือนกับว่าผิวแห้งไหมคะเหมือนตรงนั้นมันแห้ง
ผิวผิวผิวของลูกเนี่ยอาจจะไปโรงเรียน
อืม
อืมอาจจะติดเชื้ออะไร
พอลูกเนี่ยเพิ่งอายุเก้าขวบเขาติดเชื้อ
อ๋
พวกนี้มา
มา
อ ค่ะ
อ่า
แล้วก็พี่หญิงก็เลยเอาเลสมอส
ค่ะ
ไปทาให้
ค่ะ
จะบอกว่าปกติเนี่ยไปหาหมอหมอก็ให้แต่ยาเคมีมา
อืม
อืม
เอามาทาก็ไม่หาย
ค่ะ
ค่ะ
มันลามไปเรื่อย
อืม
เอาเรดมอสทาแค่สามคืน
อืม
สามคืน
สามคืนเท่านั้นนะคะจะบอกว่าเขายุบยุบยุบแล้วเขาไม่ขยายตัวออกนะฮะ
มันดีขึ้นไหมคะ อืม
ไม่ขยายตัว
อืม
ดีมากค่ะแต่ตัวพี่หญิงอะทานทานเองก่อนแล้วถึงจะไปใช้ต่อกับลูกเพราะว่าตัวเองต้องใช้ก่อนเพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เห็นบอกว่านอกจากทานเลสมอสแล้วเนี่ยผิวชมพูแล้วจะมีอย่างอื่นชมพูด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้อาจจะได้เสริมมา
ได้เสริมมา
ได้เสริมได้เสริมค่ะ
อะไรคะที่ว่าอะไรชมพู
ชมพูจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างผิวเราเนี่ยเวลาออกแดด
<laughs> ค่ะ
เวลาออกแดดเพราะว่ามันมีตัวป้องกัน ยู วี ให้กับเรา
ใช่ใช่
อ๋อ
นะคะแล้วก็แสงไวต้าอุนเลตเนี่ยนะคะเขาจะช่วยช่วยเป็นเกราะป้องกันไม่
ค่ะ อืม
เหมือนเหมือนเป็นฟิล์มป้องกันแสงแดด
ให้ สุกทำลายค่ะเป็นฟิล์มป้องกันนะคะ
อื ม
ใช่
ค่ะ
แล้วทำให้ผิวเราเนี่ยผ่องใส
ค่ะ
อมชมพู
อืม
ค่ะ
นะคะมีอย่างอื่นอมชมพูด้วย
อืม เออ
ตรงหน้าอกไหม
ตรงหน้าอกค่ะ
อ๋อ
อ่าตรงหน้าอกอือหือ
ค่ะตรงหน้าอกนะคะ
นี่ไง
บอกได้เลยนะคะปกติหญิงไม่อยากจะเชื่อนะคะ
ค่ะ
ว่าวัยเนี้ย
ค่ะ
มันมีอะไรที่
ไว้สี่สี่สิบเท่าไหร่นะ
สี่สี่สี่สิบห้าย่างสี่สิบหกแล้ว
สี่สิบห้า
โอ้โห
ค่ะค่ะ
<laughs> ยังสวยขนาดนี้
เกือบเข้าหลักห้าแล้วนะเกือบเข้าห้าแยก
ใช่ค่ะ
ใช
แล้ว
่
ว่าว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
อ่า ใช่
เออ
ใช่ไหมคะเพราะว่าที่ไปดูจากวัยวัยนี้ไม่มี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อ่าทราบข่าวมานิดนึงว่าพี่หญิงได้เอาตัวเลสมอสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปให้ ลูกค้า
ค่ะ
ได้ลองรับประทาน
อืม ค่ะ
ทีนี้มี
มีค่ะมีเคส
feedback กลับมายังไงอะคะ
อ่าใช่
มีเคสก็มีท่านผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นลูกค้าที่เป็นผู้หญิง
อืม
ค่ะ
อันนี้เอาเคสที่เขาตัดลำไส้ก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนเราเนี่ยมีลำไส้ทั้งหมดก็สิบสิบกว่าเมตรนะคะ
ค่ะ
ถูกตัดไปเหลือเมตรครึ่ง
โอ
เชื่อไหมคะว่าถูก้ตัดไปแล้วเมตรครึ่งตอนนี้ก็แนะนำให้ทานเลสมอสพอทานเลสมอสเข้าไปเนี่ยนะ
อืม
ปกติเนี่ยผิวพรรณคนเราจะแห้ง
อืม
จะรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอ
อืม
ค่ะ
นะคะ
มันไม่มีภูมิคุ้มกัน
ไม่มีเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ ทานยาตลอด
ค่ะ
นะคะแต่ว่าหญิงให้ให้ให้เลสมอส
ค่ะ
ให้ทานก่อนนอนสองเม็ด
ค่ะ
อืม
นะคะหลังอาหารก่อนนอนสองเม็ดพอทานไปแล้ว
ค่ะ
ระบบขับถ่ายดี
ค่ะ
นะคะผิวพรรณชุ่มชื้นมาก
อืม
อืม
ตื่นมาเขาสดชื่นแล้วเฟรชชี่ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะเขา
อืม อืม
อืม
ประทับใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดวงตาเขาสดใสมาก
อืม
เพราะว่าเขาอะไรรู้ไหมคะปกติเขาไม่อยากตื่นเขาบอกว่าเขาไม่อยากตื่นเลยเช้าเช้า
อืม
อืม
แต่พอทานเลสมอส
มันเหมือนมันเพลียไงร่างกายเพลีย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลสมอสของเราเข้าไปช่วยดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะคะอีกเคสหนึ่งก็คือท่านท่านอีกอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ชาย
ค่ะยังไงฮะ
อายุห้าสิบกว่า
อืม
นะคะปกติก็คือพูดกันตรงๆว่าคุณพี่คะคุณพี่บอกตรงๆนะคะว่าเป็นอะไรอยู่
อืม
อ่า
ก่อนจะทานเลสมอส
ค่ะ
เพราะว่าเขามีปัญหาคือน้องไม่แข็งแรง
อ่า
น้องนี่ก็คือน้อง
น้องชาย
น้องชาย
ชาย
เออน้องชายเขา
น้องชายนะน้องชายที่อยู่ติดตัวเขา
มันไม่มันไม่มันไม่สู้ชูชันเหลือเกิน
ตื่นเช้ามาไม่จุกลูก
<laughs> เขา ไม่แข็งแรงไม่จุกรู้ไม่ไม่ขันน่ะ
เออ อ่า
อ่า
เขาก็เลยเล่าเขาเล่าให้ฟังบอกไม่ต้องอายนะคะเพราะหญิงมีครอบครัวแล้วไม่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ต้องอายเล่า
ค่ะ
นะคะทีนี้พอพอเขาก็เล่าไปเล่าไป เขาทาน Redmoss เขาบอกทุกอย่างเขาดีมาก
โอ้โห
เขาบอกว่าเขา
ทานทานไปกี่กล่องอะคะพี่หญิง
อ่าหนึ่งแผงกับกำลังจะขึ้นแผงที่สอง
อ๋
โอ้โ
นะคะกำลังจะ
อ
ห
ขึ้นแผงที่สองเพราะว่ากล่องหนึ่งเรามีสามสิบเม็ด
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าหนึ่งแผงก็สิบเม็ดใช่ไหมฮะ
โอ้โห พูดมา
ค่ะ
แล้วพี่พี่หญิงให้เขาทานยังไง
ขนาดนี้นี่ อืม ค่ะวิธีการ
อ่าผู้ชายก็ให้เขาทานก่อนก่อนอาหาร
ค่ะ
นะคะสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนไง
อืม
ค่ะ
อีกสองเม็ดเป็นสี่เม็ด
สองเม็ดค่ะ ค่ะ
อ
อ๋อ
นะคะ
ืมเป็น
แล้วอีกเคสนะจริงๆอ่ะหญิงมีอะไรเด็ดๆกว่านี้อีกเยอะมาก
โอ้โห พี่หญิงพูดมาขนาด
อืม
ของ
นี้แล้วเนี่ย หลายคนบอกอยากซื้อแล้ว
ค่ะปกติสินค้าของสตาร์ซันชายทุกตัวก็จะมีโปรโมชั่นทุกตัวอยู่แล้ว
ที่สำคัญเห็นบอกว่าราคาประหยัดของดี่ราคาประหยัดด้วยค่ะ
ใช ใช่ กล่องหนึ่งราคาแปดร้อยห้าสิบบาทน้องป้อง
โอ้โห นี่พูดสรรพคุณมาขนาดนี้ แปดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
ณตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นก็คือซื้อสี่กล่องในราคาสามพันสี่ร้อยบาท
ค่ะ ซื้อสี่ สี่กล่อง แปดร้อยห้าสิบคูณสี่ก็คือ สามพันสี่ร้อย บาท
ใช่เราแถมให้อีกหนึ่งกล่อง
แถมอีกหนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
โอ้โห คือกล่องหนึ่งเนี่ยนะคะ แปดร้อยห้าสิบเนี่ยถือว่าราคาคุ้มมากยังแถมอีกหนึ่งกล่อง
คุ้มมาก คุ้มมาก
เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามานะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะคะ
ๆค่ะ
สรรพคุณเยอะเยอะมากจริงๆนะคะ บำรุงร่างกายต่อต้านริ้วรอยต่างๆนะคะ ใครไม่อยากแก่ไม่อยากเหี่ยวอยากมีสุขภาพที่ดีต้อง Redmoss เท่านั้นนะคะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณหญิงณัฐยาพรธนาคารค่ะ ขอบพระคุณค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ร่วมดำเนินรายการในเทปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยค่ะ คุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะ
Working hard.
คะ พบกันได้ใหม่นะคะ
Picture that with a Kodak.
ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ
Go to Times Square, take a picture of me with a Kodak.
เราทั้งสามคน ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Took my life from negative to positive. I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right.
Tonight, I want all of you tonight.